สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง lifestyle by แม่หมิวนะคะ จะพาทุกคนมาดู บอนชนิดหนึ่งค่ะ เป็นบอนจิ๋วน่ารักนะคะ เป็นลายก็สวยงามเด่นเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขาเลยอะค่ะ บางคนก็เรียกว่า ว่านนางพิมพ์ บอนนางพิมพ์ หรือบางคนก็เรียกเป็น ว่านหลังเต่านะคะ เพราะว่าลักษณะลายของเขาก็คล้ายๆกับหลังเต่าอะค่ะ เป็น บอนสีนะคะ เป็นบอนจิ๋วชนิดหนึ่ง ต้นไม่โตค่ะ ต้นแค่นี้เอง ประมาณแค่นี้ สูงไม่น่าจะเกิน1ฟุตนะคะ นี่แม่หมิวซื้อเข้ามาก็ซื้อเป็นต้นค่ะ ทุกคน เขาตัดกิ่งมาแบบนี้นะคะ ตัดใบออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหลือแต่ตออย่างนี้ ส่งมาให้แม่หมิว ก็แม่หมิวก็สั่งไปประมาณ 5 ต้นค่ะทุกคน แล้วก็ การขนส่งต่างๆก็กว่าจะมาถึงเรานะคะ ก็ รู้สึกจะรอดแค่ 3 ต้นค่ะ อันนี้กอนี้ก็ 2 ต้นนะคะ แซมกันอยู่ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง ก็สวยดีนะคะ เป็นบอนที่ว่า ราคาไม่แพงนะคะ ซื้อต้นหลักสิบเลยค่ะ แม่หมิวสั่งหลักสิบมา ก็แม่หมิวก็ไม่รู้อะไรมากหรอก เห็นว่าเป็นชื่อเขาแปลกดี ชื่อบอนนางพิมพ์ แล้วก็ลายเขาอะค่ะ สวยๆเนาะทุกคน เนี่ยค่ะ เด่นมากเลย แปลกมาก แล้วก็พื้นหลังของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ สีออกม่วงๆ กระดูกเขาแบบชัดเจนมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย ตรงข้างๆตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนสีดำเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆ เป็นสีดำ แล้วก็ แถบขอบเขียวค่ะทุกคน แล้วก็เป็นกลางเนี่ย กระดูกของเขาเด่นชัดมาก เวลาเขาแตกเป็นกอเป็นพุ่มเขาก็จะสวยค่ะทุกคน แม่หมิวก็ชอบสะสมมาเนาะ แปลกๆหลายๆอย่างมาปลูก บางอันก็เป็นไม้ฟอกอากาศมั่ง ไม้ประดับมั่ง แต่อันนี้จากที่เขาว่าก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เป็นไม้ประดับ ที่สวยงามแปลกตา ใครเห็นใครก็ต้องแบบสะดุดตานะคะ มาทุกคนก็จะแบบ อุ๊ย จิ๋วๆน่ารักดี ต้นเล็กๆ เป็นพุ่มเล็กๆ แล้วก็ลายเขาเด่นๆทุกคน แม่หมิวชอบมากเลยต้นเนี้ย แล้วก็ถ้าใครจะเป็นแบบ เชื่อเรื่องมงคลอะไรนะคะ ต้นว่านนางพิมพ์นี่ก็ หรือบอนนางพิมพ์เนี่ย เขาก็จะแบบว่าขับไล่สิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีอะค่ะ ที่จะมาเข้าบ้านนะคะ ทุกคนก็ให้ ออกไป ให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนะคะ อันนี้แม่หมิวก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยค่ะ นะคะ ยังไงก็ ก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ว่าน่าสะสมอะค่ะ อันนี้ใครยังไม่มีก็ไปหามาปลูกเด้อ อันนี้บอกไว้นะ มันไม่แพงอะค่ะ แต่ว่า เนี่ย ปกติถ้าเป็นลายบอนแบบสีสวยๆ ต้นใหญ่ๆ บอนดำ บอน ดำสตูล บอนแบล็กเมจิกอะไรพวกนี้เขาจะเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งบางคนที่บ้านเป็นบ้านจัดสรรบ้านอะไรไม่มีเนื้อที่ที่จะปลูกให้มันต้นใหญ่อะไรขนาดนั้นก็ นี่เลยค่ะ แม่หมิวแนะนำ บอนนางพิมพ์นะคะ หรือว่านางพิมพ์หรือ ว่านหลังเต่า เนี่ยเหมือนกระดองเต่าเลย เหมือนหลังเต่าเลย เอามาปลูกค่ะ ไม่กินเนื้อที่ค่ะ ประดับสวยงามด้วย ใส่ บางคนเขารู้จักแต่งอะเนาะ ซื้อกระถางสวยๆมาประดับ ใส่กระถางสวยๆ แล้วก็โชว์หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย ไม้จิ๋วน่ารักน่ารักค่ะทุกคน แม่หมิวก็ จะขยายพันธุ์เขานะคะ ก็จากที่ฟังจากที่หลายท่านเขารู้เขาก็บอกว่าเป็น เขาจะมีไข่นะคะ ก็มี ไหลออกมานะคะ เหมือนคล้ายๆบอนทั่วไป ก็จะรอลุ้นดูนะคะ ทุกคน ตอนนี้เขาก็แตกกอเยอะเลยเนี่ย กอใหญ่มาก เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ก็เลยจะนำเสนอให้ทุกคนที่รักต้นไม้แล้วก็ยังไม่มี บอนชนิดนี้นะคะ ทุกคนไปหาสะสมมาเด้อ ไม่แพงเลย บอกเลย เราเอาเพื่อประดับตกแต่งสวยงามก็ได้ค่ะ สวยจริงๆ เดี๋ยวแม่หมิวถ่ายมุมไกลให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะมุมไหน แขกไปใครมาจะต้องแบบมองหน้าบ้านแม่หมิวเนี่ย แล้วก็จะต้องถามว่า อะไรเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรสวยจังเลย ใบสวยสวยแล้วเขาจะโตอีกไหมอะไรเงี้ย ก็ ไม่โตค่ะ โตไม่มากเลยค่ะ ก็ประมาณแค่นี้เอง ยังไงแม่หมิวก็ฝาก ว่านชนิดนี้ ต้นไม้ชนิดนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือบอนชนิดนี้ไว้ด้วย หามาสะสมกันค่ะ แล้ว EP หน้าแม่หมิวจะพามารู้จักกับต้นไม้อะไรอีกแปลกๆ หรือใคร รู้ ว่าเขาคืออะไรมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาเลยเนาะแม่หมิวก็รู้แค่ประมาณเท่านี้ค่ะ แค่ว่าอยากจะนำมาเสนอให้ทุกคน ได้ดูว่ามันแปลกมันสวย แล้วก็คร่าวๆก็ประมาณเป็นไม้ที่ขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีเข้าบ้านฟอกอากาศ เป็นไม้ประดับสวยงาม ยังไง EP หน้าแม่หมิวจะพาไปดูต้นอะไรอีกก็ ฝากติดตามกันด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนกิ้งกิ้งอย่างเงี้ย เวลาแม่หมิวลงอะไรขึ้นมามันก็จะได้แจ้งเตือนเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปดูกันไปค่ะว่าแม่หมิวจะลงอะไร หรือใครมีความรู้อะไรดีๆแนะนำกันเพราะว่าแม่หมิวไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกแม่หมิวแค่เป็นคนชอบต้นไม้เฉยๆ ชอบปลูกมีอะไรแปลกๆก็นำเสนอเพื่อนๆ ในช่องแม่หมิวกันเนาะ ยังไงก็ EP หน้าติดตามดูอีกทีนะ EP นี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า